ทุกปัญหาแก้ได้ถ้าคุณเข้าใจพลังงานแบบนี้ค่ะ คำว่าเข้าใจพลังงานหมายถึง พลังงานที่ดี พลังงานที่สูง เป็นพลังงานแห่งความรัก ความ enjoy ความสุข ความสนุก เป็นพลังงานที่ดี แต่ถ้าคุณมีปัญหาเจอปัญหา มันคือ คุณรู้สึกไม่ดี คุณทุกข์ คุณเครียด มันเป็นพลังงานที่ต่ำ ฉะนั้น นะคะ ถ้าเราสามารถที่จะยกจิตของเราหรือยกพลังงานของเราให้สูงขึ้น เป็นพลังงานที่สูงได้ เราแก้ปัญหาได้แล้วค่ะ เพราะ พลังงานเดียวกันจะไหลเข้ามาหากัน สิ่งเดียวกันก็จะดึงดูดเข้ามาหากัน ฉันใดก็ฉันนั้น ฉะนั้นค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะแก้ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้ คุณจงเปลี่ยนพลังงานของคุณให้เป็นพลังงานที่คุณต้องการ ปัญหาเป็นพลังงานที่ต่ำ เป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ฉะนั้นคุณจึงต้องยกจิตหรือสร้างพลังงานให้สูงขึ้น นั่นคือสิ่งที่ จะทำให้คุณแก้ปัญหาได้ค่ะ